ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำภูตคามวรรคข้อที่ 5 ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่าภิกษุเอาที่นอนของสงฆ์มาปูนอนแล้ว แล้วก็ไม่เก็บให้เรียบร้อย ต้องอาบัติปาจิตตี สาเหตุที่พระพุทธเจ้าได้ บัญญัติสิกขาบทข้อนี้ก็เพื่อที่จะให้ พระภิกษุทั้งหลายช่วยดูแลของส่วนกลางหรือว่าของสงฆ์ เมื่อนำเอามาใช้แล้วเนี่ยก็ควรจะเก็บ เหมือนอย่างที่หลับที่นอนเมื่อเอามานอนแล้วเนี่ยเช้าขึ้นก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ไม่ให้รกรุงรังเป็นที่น่าเกลียดเป็นที่ครหานินทาของพระด้วยกันหรือว่า ผู้ที่เข้ามาพบเห็น ก็แลดูว่าไม่เรียบร้อย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ ต้นเหตุการบัญญัติก็มีว่าเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวัน ภิกษุ สัตตละ สวัคคี ซึ่งก็เป็นสหายกัน ไปไหนก็ไปด้วยกันเป็นกลุ่ม วันหนึ่ง ท่านก็ได้นำเอาที่นอนของสงฆ์ มาปูนอน มาตื่นขึ้น ท่านก็หลีกไปอยู่ที่อื่นจากไปจากที่นั้นไป โดยปล่อยให้ที่หลับที่นอนทิ้งไว้อยู่อย่างนั้น ปรากฏว่าปลวกกิน หนูแทะ จนเสียหายภิกษุอื่นมาเห็นเข้า ก็นำความเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบแล้วก็ เรียกภิกษุ ประชุมภิกษุมาสอบถาม พร้อมกับตำหนิ ภิกษุ สัตตละสาวคีเหล่านั้นว่าเป็นการทำที่ไม่เหมาะไม่สม และพระองค์ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุใดปูหรือว่าใช้ที่นอนในวิหาร ของสงฆ์ จากไป โดยไม่เก็บ แล้วก็ไม่ใช้ให้ คนอื่นเก็บไม่มอบหมายให้ผู้อื่นเก็บ ต้อง อาบัติปาจิตตี อันนี้เป็น อีกสิกขาบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้เพื่อความดีงามเพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อย เพื่อความเป็นสุขอนามัย ในสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ จะต้องทำกันอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้มีโรคเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้มีสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาทำร้ายแล้วก็เพื่อ รักษาของสงฆ์ไม่ให้เสียหาย จะได้ใช้ได้นานไม่ใช่ว่าเสียหายอยู่เรื่อย เจริญพร